ครับมื้อนี้ผมก็ได้มาเยี่ยมชมไอ้ NP ซาวด์ นะครับผม เป็นเครื่องเสียงบ้านๆครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ตู้ลำโพงที่เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ อ่า เสร็จแล้วครับผม นี่ เสร็จแล้ว หกตู้ครับ เอาขึ้นรถไปแล้วสองครับ ตอนนี้ยังอยู่ข้างล่างสี่ครับ
เอ้ยน้องเห็นหรอ
ครับ
มามาขึ้นนี่ให้จะเข้าได้เนี่ย
ฮะ
เอ่ออยู่ข้างล่างสี่ครับผม
เสียบสายจะเข้าเนี่ยเมาไป
ไปเลยเด็ด
สายทวิตเตอร์ตัวตัวเอาเอา
อันนี้ชุดเล็กนะครับผม
เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้
อยู่ในบ้านชุดเล็กครับ
ตัวมันถอดออกเบิดมือตอนนี้มันต้องอะไรเบิดทุกสาย
สนใจติดต่อได้
ตัวล็อกขึ้นขึ้นเบิด
รับรอง
บอกจะเขาแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ยเอาเอาตัวนี้ใส่แทน
ม่วนแน่นอนครับผม
เอาตัวนั้นออก
คันกินเหล้าเมาครับผม
ผมเยอะอย่าง
เป็นพิธีกรได้ไหมผม ยูทูบเบอร์ได้เนี่ย
อ่ายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยไล่สดเลยออก
เออ ครับผมสำหรับมื้อนี้ ผมได้มาเยี่ยม
ไล่สดไล่สด
NP ซองครับ อยู่บ้านห้วยยางครับผม ติดต่อสนใจได้ครับ เบอร์โทรอยู่ท้ายกระบะครับผม
เห็นป่ะทีมงานทีมงานเราได้เนี่ยทีมงานเรา เดี๋ยวจะมาจีลองเปิดฟังเสียงให้เบิ่งว่าเป็นยังไง ติดต่องานได้ก็สนใจ ผู้ใหญ่มันต้องเป็นไง คุยเหมือนกัน ผมพูดว่าคุยกันเลย แต่หมอนี่มันมักคุยมันซื้อคุยมันเลี้ยงคุยได้ไหม มันซื้อไปไว้มันเป็นมามันเป็นมันมันบอกว่าผมซื้อมาอนุรักษ์ผมบ่เคยขาบ่เคยขา
ครับผม ตอนนี้กำลัง เอาเครื่องเล่นออกมานะครับผม
ดูดีก็บาดี มีคน มาหาอีกแล้วบ่เนี่ย ฮะ โอ้ยเขาจะได้กล้วยสองตัว กล้วยแม่เลยมาแพงแต่ ตัวหนึ่งเขาจะซื้อเก้าหมื่นตัวหนึ่งเขาจะซื้อแสนเอ็ดกล้วยสองตัวเขาจะซื้อสองแสน เขาบอกให้ผมไปติดต่อให้แน่ถ้าผมติดต่อได้ซื้อได้สองตัวเนี่ย
ครับผม ตอนนี้ก็กำลังสิบรรเลงนะครับผม โดย NP ซองครับผม อยู่ ห้วยยางเฮานี่แหละครับผม สนใจติดต่อได้ครับ ที่เบอร์ ครับผม
โอ้โห
อยู่ข้างรถเลยครับผม
เอาเอา
ตามนี้เลยครับ
ก็ยุ่ง
NP ซอง
เอา ก็ ตอนแรกว่าใช่ไปหาอยู่น้าป่าสมเลยตอนแรกกันอยู่น้าเนี่ยสมหมดเลย
รับประกันความดังครับผม
บอกเลยหรือสิมานี่ก่อนนึงได้วะปลัดก็สิออกมาพันวะตัวแรกมาหาเฮาอยู่นะ
มื้อนี้ผมก็ได้มาเยี่ยมชม
เอาไหนลูกพี่
NP สอง นะครับ อันนี้ผมเดินทางมาจาก
เนี่ย
หนองไผ่งามกับตำบลห้วยยางกันครับผม
เดี๋ยว เอามานี่ก่อนก็ได้ ไปมาเถอะ
ผมก็มือใหม่เนาะ ผมก็อยากมาลองมือของ
ปลัด เอา
ดนตรีที่เป็นมืออาชีพ อ่ะ
ที่หลังโทรมา
ตอนนี้กำลังเช็คเสียงแหลมอยู่ครับ
นี่คือโทรศัพท์
ดังบ่ดังคอยว่ากันอีกทีนึงครับผม อ่ะช่างเอ๋ ว่าไงวันนี้
ครับ อันนี้พามาดูเครื่องเสียงบ้านๆณัฐพงษ์ซาวนะครับ
ณัฐพงษ์นะสาวนะครับ
อ่าณัฐพงษ์ซาวอย่างเดียว
ครับครับผม
ซาวบ่พอแล้วแต่กับมีจกน้ำแน่นิดหน่อย
<laughs>
ผู้เป็นตาจกกระจกแน่บ่ว่ากันนะครับเดี๋ยวฟังเอาว่าเสียงเป็นแบบไหน
อืม ครับผมครับติดตามได้ครับผม โดยช่องแค้นแค้นนะครับผม